บนฟ้าคือทางช้างเผือก ตรงนี้คือทางช้างเดิน ชี้ชี้และฝังไว้ถ้าไม่ฝังแตกหมดแล้วนะครับเป็นทางช้างเดินบริเลยนะครับผม เหยียบแตกขอบปากนิดนึงครับถังน้ำเก็บไว้เพิ่มยาย่านะครับเป็นทางเดินของพาลีนะผมมี เหมือนกับ เอาแมคโครมาขุดทางเลยนะครับเป็นทางเดินของเขาเลย อันนี้ต้นลูกเนียงปลูกไว้ปีสองปีแล้วนะครับผม ปลูกลูกเนียงแล้วก็หลังนี้กับปลูกหมากให้กับลูกเนียง อยู่ท้าย ป่าสงวนเลยนะครับตรงนี้ อันนั้นเป็นต้นสตอนะครับผมไม่รู้กี่ปีครับอันนี้เป็นต้นลูกเนียงเหมือนกันนะพ่อปลูกไว้ให้อันนี้เพิ่งปลูกเมื่อ ไม่กี่เดือนนี่เองครับ ขึ้นมาถอนหญ้า หมาก นี่ครับขึ้นมาถอนหญ้านะครับเพิ่งปลูกเพิ่งปลูก จำไม่ได้เดือนไหนนะครับไม่เกินสามเดือนแล้วครับผม นี่ครับ ปลูกไว้เยอะเหมือนกันนะครับแต่ก่อนมา เล็งดูถอนหญ้านะครับช่วงนี้ ช้างก็ไปอื่นแล้วครับอันนี้ต้นทุเรียนครับทุเรียนก็สองสามปีนะผม นี่ครับทุเรียนก็เยอะนะครับท้ายแล้วนี้ครับผม นี่ครับ ทุเรียนเมื่อก่อนปลูกกาแฟครับตรงนี้ เมื่อก่อนพ่อปลูกกาแฟครับ แล้วก็ ผมโค่นไปนะครับไม่ไหวครับไม่ชอบกาแฟ พ่อก็เลยปลูก ลองกองแล้วก็ปาล์มให้แล้วก็หมากให้พ่อปลูกให้ก่อนแต่งให้ครับผม มือแตกเลยนะครับผมโอเคครับอาบน้ำดูซีรีส์ต่อ